สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ สองนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านี้ก็จะมีทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับออกเวลาตีสามนะครับตีสามห้านาทีนะครับของทุกๆวันจันทร์วันศุกร์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลยให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ มาชมกันเลยนะครับชมกันเลยนะวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันอังคารนะครับวันอังคารนะ ดาวโจนส์เช้านะครับเด่นสี่ ห้า หกเน้นที่ห้ากับหก รองสี่นะครับ ถ้าสี่มาก็สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่งนะถ้าห้ามาก็แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้านะครับ อ่าแล้วก็ ถ้าหกมาก็ แปด หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หกนะครับ ส่วนชุดวินนะครับใครชอบวินก็จัดไปนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองรองสามนะครับอ่าคนที่ชอบวินก็ คนที่เคยได้กินกับวินว่างั้นเดี๋ยวก็จัดวินคนที่ได้กินกับอ่าเจาะก็จัดเจาะนะครับ คนที่ได้กินกับรูดกับวิ่งก็จัดรูดกับวิ่งนะครับมันมีสี่ step นะครับสี่ step ก็คือสี่แบบนะครับสี่แบบใครจะเอาแบบไหนก็จัดไปนะครับรูดวิ่งนะครับตรงนี้นะ เน้นเด่นว่างั้นแต่สี่ ห้า หกนะครับส่วนอันนี้คือสายเจาะนะครับสายเจาะนะ สี่เป็นตัวรองนะครับสี่เป็นตัวรองที่นั้นก็เป็นตัวเด่นนะครับส่วนอันนี้คือสายลูดสายเอ้ยสายวินนะครับสายวินนะ สายลูดก็อยู่ตรงนี้นะครับเด่นห้ากับหกนะ หกนะครับ ห้ากับหกนะครับ ชอบตัวไหนก็จัดไปครับโชค ดีโชคดีนะครับตามนี้นะครับห้ากับหกนะครับ ครับวินเจาะนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วจดเอาขายนี่ สองเมษายนนะครับ เดี๋ยวจะมาฟันธงให้นะครับ ฟันธงไม่รู้จะเป็นยังไงดูดูนะครับ จดนะครับจดไปก่อนนะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง อืม อ่าครับอ่ามาดูกันนะครับคราวนี้จะฟันธงเลขอะไรมาดูสิ ดูดูสิดูสิดูสิ เด่นนะครับเด่นนะ เจ็ดแปดเก้านะ เจ็ด แปดเก้านะครับ ควรจะคู่กับนะครับอืมคู่กับ สองกับสามนะครับ ก็คือ เจ็ดสองเจ็ดสาม แปดสองแปดสามเด่นนะอืมเก้าสองเก้าสามนะครับ เน้นที่ตอนแรกเน้นที่เจ็ดใช่ไหม ตัวเน้นมันไม่ค่อยมาอืมให้เบาๆก็แล้วกันเจ็ดนะอ่าให้มามองตัวรองนะครับ ตัวรองนะมันชอบมาตัวรองนะครับตัวเน้นมันไม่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 มาหรอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่มาอ่าประมาณนี้ให้มามองที่แปดกับเก้านะครับ แปดกับเก้านะครับเด่นนะ ชุดชุดนะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบก็จัดไปกับคู่อื่นขอให้มีแปดกับเก้าไว้นะครับ ส่วนเจ็ดนี่มองมันเผินๆก็พอแล้ว ใส่ บาทสองบาทก็พอ ประมาณนี้ นอกนั้นก็โอเคให้มามองตัวรองนะครับส่วนมากตัวรองมันจะมาไม่ว่าจะเน้นแบบไหนแบบไหน เน้นมันก็ไม่มามันจะมาตัวรองนะครับแปดกับเก้านะจัดไปเลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ โชคดีโชคดีครับมา ครับ